ตอนแรกคุณเพ็ญก็ไปหลงปฏิบัติใช่ไหม
หลง
อืมอยู่ที่สกลนะ
อาย เริ่มต้นมันก็ จุดมาธรรมกาย
อ๋อเริ่มแรกเลยใช่ไหม
ข่อยเบื่อหน่ายธรรมกายอย่า
อืม
ที่เขา พาทำแล้วก็ ถือหาว่าข่อยลักของเขาอะ
เหรอ
เออ
เออ
ลักไอ้
ตอนธรรมกาย
ไปเทียนมาทำอยู่บ้านข่อยว่าข่อยบ่มีตังค์อะ
เออ
อยู่ธรรมกายอะไอ้
เออ
เขาเพื่อนชวนอะ
อ๋อ
ข่อยก็เลยบ่ไปเพราะว่าข่อยว่าข่อยบ่มีตังค์เยอะ
อืมอืม
ข่อยเฮ็ดอยู่บ้านเอาแล้วก็ฟังเอา
อืม อืม
จ้ะ พอไปขออะไรอะเทียนมาไหว้อะ
โอ้ไม่ได้รักตังค์เขาว่าเราไม่มีตังค์
ไหนไปเอาที่เอา
อ๋อ
เทียนเขาอะข่อยบ่มีเทียน
โอ้เขาเลยว่าเรารัก
เอามาไหว้อะเขามาว่าข่อยลักเอาไอ้
อืม อืม
ทองเขาอะ
อืม
เขาก็เลยทำให้ข่อย เธอ ว่า เดี๋ยวเธอจะบ่มี อะไร เดี๋ยวเธอจะบ่มี ครอบครัวบ่ดีอะ
อ๋อ
ครอบครัวที่บ่ดี
ไปธรรมกายไปยันนู่นเลยเหรอกรุงเทพเหรอ
อยู่เมืองนอกอะ
อ๋ออยู่ที่เมืองนอก
Yeah
แล้วก็ทำให้คุณเพ็ญไม่เอาเลย
เออ
อืมออกเลยจากตรงนั้น
ออกเลยออกจากนั่นอ่ะเขาบอกว่า
แล้วก็ไปไหนต่อ
เฮ็ดอยู่บ้านเลยทำอยู่บ้าน
ไม่เห็นว่าไปสั่งหีสั่งเฮ้ยอะไรอะ
ทำอยู่บ้าน
หลวงพ่อวีระอะ
ทำเจ้าก่อนแล้วถือ
อ๋อ
มา สูง ทำอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
อืม
แล้วก็ ไอ้ มันบ่รู้มันทำอยู่บ้านมันเห็นนั่งอยู่เฉยๆมันไอ้
อืม
เรานั่งแล้วมันเห็นอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ไม่เห็นบ่รู้
แล้วคุณเพ็ญก็ไปฟังพุทธวจนะใช่ไหมทีนี้
เออ อืม ฟังพร้อม
ตอนอยู่เมืองนอกเหรอ
ฟังพุทธวจนะแล้วก็หลวงพ่อไอ้ ชาผงจุบูชา
อ๋อหลวงพ่อชาด้วยตอนนั้น
อ่า สองอย่างเนี่ย
อืม
แล้วก็ต่อพุทธทาสเนี่ยนิดหน่อย
อืม
บ่ละเยอะไอ้ฟังแต่อิหยังก็ไอ้เราขอความเล่านะแค่นั้น
อ่า
แล้วก็ต่อมาก็ มันก็เฮาก็บ่ค่อยสนใจแล้วเนาะข้อยก็มาเล่นโยคะ
อืม อืม
โยคะ2 ปี3 ปี แล้วมาเจอ อารมณ์บ่ดีอยู่บ้านเนาะ
อืม
ที่ทำงานอยู่บ้านมันก็เลยทำให้ข้อยต้องการ กับผัวมันอยู่กับครอบครัวนั้นเฮานั่นแหละครอบครัวเฮามันบ่ค่อยอันนั้นพ่อใหญ่เรา
อืม อืม
คนเมาเนาะเขาจะป่วนน่ะ
อืม อืม
เฮาก็บ่ดีด้วยป่วย
อืม
ที่นี่ก็ โอ้บ่ดีอะ ขอกลับบ้าน ไม่หาหลวงพ่อวีระ
อ๋อที่สกลนะนะที่
จ้ะ
พังโคนนะนะ
ใช่ค่ะคิดว่าจะไปหาที่ ใดที่มันดีอ่ะ
ให้ใจเราสงบอืม
เออให้ใจสงบ
อืม
ไปแล้วอ่ะมันบ่ได้สงบนะอาจารย์ โอ้ยกู พอก็คิดอยู่ว่ากูผิดกูถูกหรือผิดวะกูเข้ามานี่ <laughs> โยคะกูก็เล่นแล้วกูก็คือสบายอยู่นะกูถูกหรือผิดกูก็ได้
เขาพาไปทำอะไร
เฮ้อให้เข้าใน กุฏิน่ะแหม
เออ
ให้ข้อยไอ้ฟังเขาอะ
เออ
ฟังหลวงพ่อแล้วก็ ยืนเดินนอนนั่งอะ
ไปทำอย่างนั้น
เออไปทำอยู่หั่นตั้ง สิไอ้10เป็นเดือนนะ
เออ
เป็นเดือน
แล้วได้อะไร
มันสิได้อิหยังมันก็ได้ความเหนื่อยนั่นแหล้ว เหนื่อย แพ้เรียนโยคะข่อย <laughs> ข่อยเป็นคนปีนเกลียวข่อยก็เรียนโยคะไปพร้อมแล้วยืดเส้นยืดเอ็นไปพร้อม
แล้วมาฟังพุทธวะต่อนะทีนี้
บ่
อืม
ฟัง
อืม
ฟังแต่นั้นมาเขาก็บ่ฟังอีกฟังไอ้
อืม
อยู่ในหลวงพ่อวิระเป็นปี
อืม
เกือบปีอะจังมาเจออาจารย์
อืม อืม
ข่อยก็ไปทำงานมันคือเก่าแท้ว่าซั่น
เพราะคุณเพ็ญมา
อย่า
โทรมาหาผมผมจำได้ วันที่10 ตุลาเหรอ หรือที่ 8 ตุลาปี63
ในวันที่8 จ้ะ
ผมกำลังจะ ย้ายมาอยู่ตรงหลังแมคโครพอดีผมกำลังขับรถพ่วงมา แล้วผมก็ไปขายตอนเช้าคุณเพ็ญก็โทรมาหาผม
จ้ะ
ตี 5มั้งตี 5กว่าๆคุณเพ็ญโทรมาผมจำได้อยู่
ข่อยก็ค้นหาแล้ว
อืม ผมใส่กางเกงขาสั้น
เขียนหนังสือบ่เป็นก็ค้นหาทั้งสองมือถึงจะได้เจออาจารย์
อืม
โทรหาอีกคนหนึ่งผิดมันบ่แม่นว่าซั่นอีกคนหนึ่งมาถามหาอาจารย์ถึงเจอ
<coughs> แล้วเจอคลิปผมตอนแรกเป็นยังไงคิดว่า
คลิปอาจารย์นะบอกมันตอบมาแล้วเนาะ
มันตอบโจทย์ไหม <coughs> อืมมันตอบยังไงที่คุณเป็น
มันอาจารย์บอกว่ามันบ่ได้ ไป ยึ ไป
ไปปฏิบัติไปกระทำอืม
บ่ไปปฏิบัติบ่ไปทำอ่ะ
อืม
แค่ฟังอ่ะ
อืม
แค่ฟัง
อืม ไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลยอืม
กับ มันก็มีสิทธิ์ ก็เข้าได้กันทุกคนนะท่าน
อืมอืม
เข้าได้กันทุกคนแล้วก็เห็นอารมณ์ซะก่อนเด้อเพิ่นบอกเจ้าอาจารย์บอกว่าให้เห็นอารมณ์
อืม อืม
ถ้าฟังถึงข่อยได้เห็นอารมณ์เขาได้จับจุดนี้ได้
อืมอืม
ฟังที่7-8มื้อ ก็เห็นอ่ะ
คุณเพน
อย่า
ไม่ต้านผมไงพอฟังแล้วคุณมันก็เลยเห็นอารมณ์อืมอืม
แม่นๆจ้ะ
ถ้าต้านเนี่ยมันจะไม่เห็นอารมณ์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วต้านคือไม่ชอบผมแล้วก็ไม่เห็นอารมณ์แล้ว
ยะ จ้ะ แม่น
มันก็จะปฏิเสธผม อืม
ฟังข้อความข้อนั้นแหละข้อยก็ตามเลาเลยตามเจ้าโลดใส่เสื้อทหารใส่เสื้อกีฬาสีขาวดำ
อืม
อืม ข้อยฟังนั่น เออว่ะ
อืม
เล่นโยคะข้อยก็สนุกเลยบาดนี้นะเออบาดนี้
อืม ฟังไปด้วย
เออ ฟังไปแล้วก็เล่นโยคะไป
ไม่ต้องเกี่ยวกับยืนเดินนอนนั่งแล้วทีเนี้ยเออเพราะว่าโยคะเดี๋ยวมันก็ยืนเดี๋ยวมันก็นอนเดี๋ยวมันก็เอนเดี๋ยวมันก็นั่งอยู่แล้ว
เออ เออนั่นแหละแล้วก็สบายใจเนาะ
แล้วก็ทำฟังผมได้ตลอดนะ
แม่น
จะไปนู่นไปนี่ก็ใส่หูฟังไปได้ฟังได้ตลอดทุกที่
เออ ข้อยเล่น ข้อยเอาจน ตื่นข่อยบ่ยอมถอดนะอาจารย์ข่อยเข้าใหม่ๆข่อยบ่ยอมถอดหูเลยข่อยเสียบ
อืมอืม อืม อืม อืม
จนนอนหลับก็ตื่นขึ้นข่อยเอาละเอา
อืมอืม
2 ปี 3 ปีข่อยสิเอาแบบนั้นตลอด
อืม อืม
ไล่ไอ้อันนั้นออกอะ
อืม
ฟัง
ก้อนทุกข์ในตัวเอง
2 ปี 3 ปีเข้าไปสี่ปีที่สี่ห่าง
อืม
ออก
อืม
มันถึง
อ่า
มาอยู่แบบนี้ได้
ใช่ใช่ มันเริ่มข้างใน ตัวทุกข์ตัวก้อนทุกข์ตัวความเป็นหลงอะไรเรามันเริ่มคลายออกเนาะ
ใช่ ปกติเราก็บ่หลงดอก
พอมันสงบลงอ่ะอืม
เราฟังพ่อเฒ่าไอ้วีระนะ
อืม
มันเอาเข้ามาเยอะ
เออหลวงพ่อวีระนะ
เออ มันเข้ามาเยอะ
เอาอะไรเข้ามา
บ่หยังดอกพะไปไอ้อิหยังก็ไอ้ภาษาไอ้
บาลีเหรอ
เออบาลีอะ
อ่า เข้ามาเยอะ
จั่งดีนะข้อยเล่นโยคะข้อยเอาออกด้วย
อืม อืม
มันดันออกโยคะข้อยเอาออก
อืม อืม
ทางออกทางออกคือกัน มันบ่เข้าเพิ่น
ใช่
ไอ้มันบ่ไปทางเพิ่น
ถ้าเราไปทำแบบนั้นมันจะเข้าทางเขาแล้วมันจะเป็นทุกข์ก้อนทุกข์กับเราเออ
อย่า ใช่ๆก่อนทุกข์เยอะติงแรงก็บ่ได้
อืมพวกนักปฏิบัติมันถึงไม่ก้อนทุกข์เยอะไง
อิ เอะเอะแรงก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ใช่ใช่ พอก้อนทุกข์เยอะพอมันโล่งทีก็คิดว่าตัวเองบรรลุทีเออ
ใช่ๆๆ
เพราะว่าตัวเองอัดไว้แน่นมันก็ทำมันแน่นไปมันก็คลายออกของมันไงบางทีทำจนแน่นหมดมันระเบิดออกเนี้ยก็คิดว่าตัวเองบรรลุธรรม
แม่น แม่นๆๆจ้ะ ใช่ๆ
คิดว่าตัวเองใช่ดีสรรเสริญกันแบบนั้นนะ
แบบนั้นแหละ
ก็ตัวเองไปสร้างมันขึ้นเนาะเป็นกรรม
ข้อยก็ได้นั่นน่ะข้อยก็ฟังอาจารย์เออมัน
อืม
ภาษามันเยอะอยู่ข้างใน
อืม
บาลีบาเลออะมันทั่งเข้ามาอยู่ในหั้น
อืม อืม
ปกติข้อยสบายนะ
อืม
เขาบ่รู้จักเอาข้อยเอาออก
อืม
ข้อย จบ อิหยังเกาะข้อยไอ้รู้ตั้งแต่อยู่ในวัดน่ะ
อืมอืม
นั่ง สวดมนต์น่ะ
อืม
มันเบิดไปมันบ่มีคำพูดไปเลยอะ
อืม
มันหมด บ่อ่านบ่ออกอะหนังสืออ่านบ่ออกข้างในมันก็บ่เอาแล้วอะ
อืม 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 มันไม่เอาทำแบบนั้นไง
เออ
มันไม่เอามันไม่ใช่ไงข้างในคือตัวตนของเราถ้ามันหาทางหลุดพ้นเนี่ยมันจะไม่เอาทำแบบนั้นมันจะค้นหาว่าที่ไหนคือที่สุด
อย่า อือ จ้ะๆ
คนมีคนหลายๆคนที่ฟังผมเนี่ยที่มันทำมาหมดแล้วนะ จนมันเบื่อตรงนั้นแล้วอ่ะมันไม่เอาแล้วอ่ะ
เออ อืมจ้ะๆ
พอว่ามา บางคนถึงกันเลิกที่จะไปปฏิบัติอีกแล้วนะมาฟังผมเนี่ยอุ้ยมันใช่เว้ย
ใช่ เออ
ทีนี้มันค้นหาต่อเลยเออเพราะของผมมันปลุกตัวมันเองว่ามึงอ่ะยังเหลือตัวมึงเองอยู่
แม่นจ้ะแม่นคน เออ ใช่
ที่มึงค้นหาคือมึงค้นหาตัวมึงเองมึงไม่ได้ค้นหาธรรมะแบบนู้นแบบนี้หรอกแต่มึงค้นหา
แม่น อือ
ตัวมึงเองว่ามึงจะจบยังไงมึงจะหลุดพ้นยังไง
อย่า ใช่
เออจะไม่เกิดยังไงเออมึงกำลังค้นหาตัวมึงเองแต่มึงไปไหนมึงก็ค้นหาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีของจริงสักที่
อืม จ้ะ
เออ
จ้ะใช่ๆ
อืม ไม่มีใครปลดปล่อยมึงได้นอกจากคำพูดของผมเท่านั้นเอง
แม่นจ้ะ
คุณถ้ามึงฟังไปเรื่อยๆมึงสงบนิ่งแล้วเนี่ยมึงจะคลายตัวมึงออกไป
ใช่ใช่
แล้วไอ้พวกนี้มันคลายออกสารพัดที่มันจะคลายใช่ไหมเหมือนคุณเพนน่ะ
แม่นแม่น
ทั้งอ้วกทั้งลมทั้ง
อ้วกลมอ้วกขี้แตกขี้แตนมีหมดทุกอย่าง
เพราะว่ามันเป็นกรรมไงพลังงานกรรมที่มันสลายออกทางขันธ์
ใช่
ร่างกายแล้วก็ สลายออกแล้วมันก็ต้องมีปัญญาด้วยนะถ้าไม่มีปัญญามันก็ผลิตกลับมาอีกนะ
ใช่ แม่นแม่นจ้ะ
เพราะว่าปัญญาเท่านั้นที่เรารับรู้เห็นแจ้งไม่หลงเข้าไปกับมันเนี่ยมันถึงจะทำลายการกลับมาของมันอีก
อืม ใช่
มันออกไปได้มันก็กลับมาได้ไง
อืม
พวกเนี้ย ถึงบอกว่าปัญญาไม่ใช่การศึกษาเพื่อเข้าใจแต่การฟังเพื่อให้สว่าง
ใช่ เยอะใช่
ฟังแล้วต้องมีฐานของใจที่นิ่งสงบด้วยนะ
อืมใช่
เขาเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ใช่
ถ้าฟังยังไม่ถึงจุดนี้ไม่มีทางหรอกยังไงก็
แม่น
มันตื่นไม่ได้ฟังต้องถึงจุดที่มัน
ใช่
นิ่งสงบ มันถึงจะเข้าถึงธรรมผมที่ผมพูดกระแทกลงไปอ่ะ
เยอะ ใช่ เยอะใช่ใช่
มันถึงจะสว่างตามผมได้แล้วมันไม่ใช่การฟังแป๊บเดียวมันต้องฟังกันจริงๆจังๆนู่น้ฟังผมอ่ะ
โอ ย ฟัง
บางคนนี่ฟังผมนะ
ไม่ใช่ บ่อยากไปใส่นั่น
ฟังเป็น10 วัน20 วันเนี่ย เอาเป็นชีวิตประจำวันเลยฟังแล้วก็ทำงานไปฟังจนมันสงบมันนิ่งมันว่างไปหมดอ่ะ
เออ เออ อืม
เห็นไหมแต่ก็ยังไม่ใช่นะ
ไหนไหน
เพราะว่ามันฟังจนมันสงบอ่ะแต่มันยังไม่เป็นมรรคไง
บ่ยัง
มันจะต้องเห็นการทำงานของขันธ์เห็นระบบ
ใช่
ต้องฟังผมไปเรื่อยๆทีนี้มันจะเกิดการเห็นตามผม
แม่น เห็นระบบที่อาจารย์ว่านี่ ตาม
มันจะไม่หลงเข้าไปอยู่ในระบบแล้วมันจะเริ่มเห็นระบบทีละนิดทีละนิด
แม่นแม่น
ทีละนิดแล้วคลายออกใช่ไหมคลายออกจากระบบ
ใช่ใช่ แม่น
แล้วก็ค่อยๆคลายออกมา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 ความยึดมั่นอ่ะเขาเรียกว่าคลายความยึดมั่นในระบบนั้นออกมาเรื่อยๆ
แม่น ใช่ใช่ ใช่
แล้วมันถึงจะเห็นระบบชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
อืมแบบนั้นล่ะ ข่อยจะช้าๆที่ว่า
ใช่ มันอยู่ที่ระดับความเร็วความปัญญาของคนอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
ออก จ้ะจ้ะ
ถ้าใครตั้งมั่นได้เร็วแล้วปัญญาดีมันก็แทงคมปึ้งเลย
จ้ะจ้ะ
มันเขาแทงได้เร็วอ่ะ ถ้าปัญญาช้าหน่อยมันก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ทิ้งธรรมอาจารย์ยังไงก็เรียบร้อย
อืม แม่นแม่น แม่นแม่น
ไม่รอดสักคนเพราะว่าผมปราบตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
คือธรรมะผมเนี่ยไม่ได้ให้ไปพอกพูนอัตตาพอกพูนความรู้
แม่นนะ
แต่เป็นการปราบไอ้พยศของตัวจิตมโนวิญญาณการทำลายวงจรของวิชาทั้งหมดเลยมันเลยต่างจากไอ้ที่เขาสอนเพราะเขายังอยู่ภายใต้วิชาเนาะ
อืม จ้ะ
อัตตาตัวตนไปสอนกันเนาะมัน
อืม
ไปจบได้ไง ผมมัน ธรรมะที่ผมแสดงออกไปเพื่อทำลายวงจรของมันทั้งหมดเนาะ
ใช่ใช่
ความยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละ มันก็ต้องผ่านวิกฤตนะ
ใช่
นี่แหละที่เขาบอกว่าสูงสุดสู่สามัญสุดท้ายแล้วก็โอ้ยธรรมะอาจารย์ มันก็ทำให้เราสว่างภายในไม่หลงยึดมั่นถือมั่นรู้เกิดกระบวนการเห็นความจริงตรงนั้น ไม่หลงเข้าไปในความจำความคิดอารมณ์แต่ก็ยัง
อือฮึ
ใช้มันอ่ะ
จ้ะ
มันเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมีความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์อยู่
ใช่ใช่ จ้ะ
เพียงแต่ว่าเรา ไม่หลงเข้าไปสร้างอัตตาตัวตนในนั้นแล้ว
อืมอย่า
ทำลายความมืดบอดความหลงตรงนั้นแล้วถ้าเรายังมืดอยู่มันก็หลงอยู่ดีแต่ถ้าเราสว่างมันไม่หลงหรอก
แม่นแม่นจ้ะ บ่หลง
ถูกไหม
แม่น
ถ้าเราเดินไปความมืดเนี่ย ไม่มีความสว่างนี่หลงนะ
หลง
อุปมาเหมือนง่ายๆถ้าเราเดินไปไม่มีไฟฉายเนี่ยไปในที่มืดนี่หลงทางนะไม่รู้จะไปทางไหนแต่ถ้ามีไฟฉายเรามองเห็นนะ เราไม่หลง
ใช่
เหมือนกัน แต่ถ้าไฟฉายดับเมื่อไหร่ก็หลงอีก ไปไม่เป็นแล้วมันมืดไง
อืม
แสงสว่าง มันจะนำทางเราไปถึงเป้าหมาย
จ้ะ
ก็ถ้าเราไม่มีแสงสว่างเนี่ยสมมติอะตอนนี้ถ้าไฟดับปึ้งเนี่ยเราไปไหนไม่เป็นเลยนะเนี่ยถ้าเราจะกลับสวนธรรมนี่มืดตึ๊บไปหมดเนี่ยไปไม่เป็นนะ
จ้ะ
แต่ถ้ากลางวันแสงสว่างอย่างเงี้ยมันจะพาเราไปแป๊บเดียว
อืม จ้ะ
เป้าหมาย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบเนี้ย มันไม่ใช่การคิดเอาการศึกษาแบบนั้นธรรมะนั่นนะอันนั้นมันยึดมั่นถือมั่นหรอกยึดมั่นองค์ความรู้ความจำมันไม่มีวันเห็นความจริงไอ้พวกที่ตั้งตนสอนเนี่ยเขายังไม่เห็นความจริง
อืม
เขาเรียกความจำไปสอนคน
จ้ะ
นั่นแหละก็เลยหลงกันอยู่นั่นติดกรรมกันอยู่นั่น ผมบอกว่าผมไม่ติดกรรมผมติดกรรมแค่ขันธ์อย่างเดียวร่างกายอย่างเดียว ผมไม่ติดกรรมทางใจไงเพราะผมไม่มีกรรมที่จะไปต้องไปเกิดต่อไปเวียนว่ายตายเกิดต่ออยู่แล้ว
อืม
เหลือแต่ขันธ์น่ะความไม่เที่ยงของมันน่ะ
จ้ะ
มันก็ขาลงแล้วชีวิตตอนเนี้ย เพราะว่าอุ้ย50 กว่าแล้วเนาะคุณเพน
อืม
ผมก็50 กว่ามันก็ขาลงอ่ะ ขาลงหมายถึงว่าอายุเราก็แก่ขึ้นใช่ไหมเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้น
อ๋อ จ้ะ
มัน คำว่าขาลงของผมอ่ะมัน
เป็นแบบนั้นข้อยบ่รู้จักว่าซั่น
เอามันก็แก่ลงเรื่อยเนาะมันไม่ได้หนุ่มขึ้นนะขาลงอ่ะ มันไม่เหมือนตอนเด็กไงตอนเด็กเราก็เริ่มหนุ่มขึ้นเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มใช่ไหม
อ๋อ
ก็แต่งตัวให้สวยให้งามไปใช่ไหม
Yeah.
พอเริ่ม30 กว่าเริ่ม40หนังหน้ามันก็เหี่ยวไง หนังหน้า
<laughs>
ตีนกาก็เต็ม
เออเต็มแล้ว
เมื่อก่อนยิ้มเนี่ยขอบตาอย่างเงี้ย
เต็ม
ใสนะตอนนี้ยิ้มไม่ได้แต่ตาหยีเข้าไปเนี่ยตีนกาข้างๆอย่างเงี้ยเต็มหมดนั่นน่ะของคุณเพนนั่นน่ะ
อืม เยอะ
เต็มเลยนั่นน่ะ แล้วกาไปเหยียบไว้ตอนไหนนะ
เออมันก็คือกันน่ะมันค้า
ขนาดไม่ได้มันไม่ได้เป็นในโคนเป็นเลนนั่นมันขึ้นได้วะ
อ๋อ
เนี่ยเขาถึงไปดึงอย่างนี้ไง ดึงให้
ไอ้ธรรมดูธรรมดาเนี่ยมันก็บ่มีเยอะแต่ว่ายิ้มอะเยอะ
เอาผมก็เหมือนกันผมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
<laughs>
แม่งหลายตีนด้วย
ปล่อยมันอันนี้บ่สนใจแล้วล่ะ
มันเหมือนเส้นใต้เลยนะ
เออ
เหมือนเราขีดเส้นอะไรสักอย่าง
อาจารย์พยายามหัวหามันแกก็อยากหัวหามันแต่ว่าใจมันบ่ยันน่ะก็พอใจเรามันบ่สนโลก
แต่ใจเรามันไม่มีแก่มีหนุ่มแล้วไงเพราะว่ามันพ้นจากตรงนั้นอ่ะมันก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองแก่หรือหนุ่ม
เออ ไป
<laughs> เรื่องไหม
ไผสิว่าอิหยังกูก็สิ
เออ
อันก็เพราะว่าอาจารย์ไอ้ว่าอะไรอ่ะ ให้กินขี้มันก็กิน
เออ
เออมันบ่ได้สนหยัง
จัดไปจัดไป
อีหลีเด้ออาจารย์คุยบ่ อันนั้นเด้
อืม
ให้กินขี้ก็ยอมกินขี้เด้มันบ่ฮู้แหม
อืม
เออโลกเออมายาม <laughs> เจออาจารย์
นี่แหละมันดีอย่างหนึ่งคือ เราจำอะไรไม่ได้แต่เรามีสติ
เออ
อยู่ตลอดเวลาไง
แม่นอาจารย์
เราเวลาคือเราไม่อยากขี้เกียจจำอะไรไว้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมล่ะแต่เราก็จำได้หมดแหละแต่เราไม่จำแต่เราไม่ลืมหรอกเพียงแต่กูคิดไม่ออกเดี๋ยวกูก็คิดได้เองแต่กูขี้เกียจจำ
จ้ะจ้ะ เออ เออนั่นล่ะ
เออเพราะว่ากูแม่งสงบอยู่ตลอดไงกูไม่เหมือนพวกมึงพวกมึงต้องไปนั่งหยุดความจำความคิดเพื่อจะสงบ
เยอะ
เออเพื่อจะหาจิตว่างๆใสๆกูไม่เห็นมีจิตว่างเลย
เออ
เออมันว่างยังไงอ่ะ
บ่
พวกนั้นมันบ้าไงมันก็รู้ตัวทั่วพร้อมหมดเลยไอ้บ้าพวกมึงลืมตัวนั่นน่ะมึงเลยไปอยู่ว่างๆกันน่ะมึงไม่รู้ตัวกันหรือไงนั่นน่ะ เออมึงว่างว่ะ มึงจะว่างแล้วถีบสักทีเนี่ยมึงไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยมึงมัวแต่ว่างอยู่นั่นน่ะ
ไอ อาจารย์ มาหาอาจารย์จนลืม <laughs> จนกินขี้ได้
ได้ไหมหน่อไม้อ่ะ
เออโอ้ได้บักหลายนะอาจารย์
เออโอเค
<laughs>